จักกู้ว่าไงเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้อีกแล้วครับผม All New เข้าใหม่จัดทรงหล่อๆงวดผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาท ชม โอ้โห ฝากระโปรงคันเบิกใหม่ เป็นตัว All New หนึ่งจุดเก้า เวอร์ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เวลยาไฟเทปบอดี้สีขาวหล่อๆ ด้านในสภาพเดิมๆ เลขไมล์น้อยมาก สามหมื่น โล มีวัดบูธให้หนึ่งตัวนะครับผมอ่าเบาะผ้าด้านในตะคงตะเข็บเดิมหมดนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะนะครับ กรุณาฟังเสียงนิดนึง กรุณาฟังเสียงท่อนิดนึง มีแต่ควันไม่เบิ้ลได้ไงวะ โอ้โห สงสัยเหยียบผิดจังหวะครับผม ฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรไปเดียวออกรถจบศูนย์บาท สามารถจัดจบได้ทุกอาทิตย์ สามารถซื้อได้ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมานะครับ เสี่ยยะบริการทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้าน เกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างทำไร่ทำนาทำสวนพ่อบ้านแม่บ้านรปภขับวินขับแก๊ปขับหกล้อขับสิบล้อกรีดยงกรีดยางเผาอ้อยเผาถ่านตัดไอป่าตัดไม้นะครับ มาเลยเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์รับเหมาให้จบศูนย์บาทครับผม โอ้โห ห้องเครื่องสเต็ปไล่ข้าง เพ้นลายด้วยงานเทพเทพครับผมหล่อๆเลย มาครับผม All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Blue Power พันสิบเก้า สี่ประตู ราคาขายเลย หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เอฟ ซี สนใจนะครับ แคปหน้าจอเสี่ยยะ แอดไลน์จองหน้าช่อง TikTok Facebook YouTube เอาส่วนลดไป สองหมื่น บาท เหลือขาย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปีแรกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน ลูกค้าผ่อน เจ็ดพัน หลังจากนั้นงวดผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี ถูกใจ พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋ว คลิปหน้าอยากดูอะไร คอมเมนต์บอกด้านล่างให้เสี่ยยะเลย เดี๋ยวเสี่ยยะหามารีวิวให้ครับผม เจ้า